สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยเช่นเคยจ้า วันนี้นะสาวตุ๋ยก็มีแนวทางนะคะ แนวทางลาวสามัคคีมาฝากเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจ้า เดี๋ยวเรามาสรุปวันที่ สิบแปด กันก่อนนะคะ ว่ามีตัวเลขเข้ามีตัวเลขหลุดไหมเนาะ สามเก้าเก้า นะคะ เลขที่ออก สามเก้าเก้า นะคะ ตัวเด่นหลุดนะคะ เพื่อนๆจ๋าตัวเจาะก็หลุดไปนะคะ เพื่อนๆค่ะแอดมินก็ขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ส่วน หกสาม นะคะ หกสาม อันนี้ตัวเด่นก็หลุดหลุดหมดนะคะ เพื่อนๆค่ะ หลุดจ้าเพื่อนๆจ๋ารอบรอบนี้วันที่ สิบเก้า ต้องมาสิคะเพื่อนๆค่ะรอบนี้หลุดรอบ สิบเก้า ต้องมานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ เดี๋ยวเราตามต่อนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะไม่ว่ากันจ้ะเพื่อนๆค่ะ อ่าลาวสามัคคีนะคะ วันที่ สิบเก้า เนาะตัวเด่นนะคะแอดมินได้เด่นสองนะคะ เด่นหก เด่นเก้านะคะ วิ่งรูดนะคะสอง หก และเก้าจ้า ส่วนชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นมีสอง ศูนย์ สอง สี่ วันนี้แอดมินไม่ได้ให้ชุดกันนะคะ เอาแค่ชุดเด่นก็พอเนาะหกคู่นะคะ หกคู่เด่นจ้า หก แปดนะคะ หก สาม เก้า หก อุ้ยว่าจะเขียนเก้าสองค่ะอ่ะ หก สองแล้วกันค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เก้าสองนะเพิ่มไปอีกคู่หนึ่งนะคะ เนาะ ส่วนตัวเน้นนะคะสองสี่เนาะ หกสามนะคะ เก้าสองเนาะ นะคะ อันนี้จะมีเจ็ดคู่เนาะเพราะว่าเขียนผิดนะเพื่อนๆจ๋า ก่อนจากกันนะคะ แอดมินก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ให้แอดมินด้วยนะคะ รอบนี้ต้องมาสิต้องปังนะคะ รอบนี้เนาะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ